Twerking like Miley.
โอเคครับก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับใน Channel KidJaphak นะครับผมสำหรับในคลิปนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูกันก็การนี้คงไม่ต้องบอกนะว่ามันมาจากอะไรนะครับผมก็เป็นแพ็ค การ์ดตำนาน World Legend ไทเทเนียมนะโปรโมชั่นโอเคก็เอาง่ายๆว่าได้จากการสะสม cash นั่นแหละโอเค ก็เรารับกันเลยแล้วกันเนาะไปก็สำหรับการ์ดใบนี้นะครับผมการ์ดใบนี้มันมีนักเตะอยู่หลายๆคนตอนนี้ก็มีทั้งปนถูกแล้วก็ปนแพงนะครับผมถูกๆน่าจะเป็นพวกแกรี่เนวิลเอ็ดวินวันเดอร์ซา ลุยคอต้าอะไรพวกนี้นะครับผมแต่ถ้าแพงๆเลยนะผมก็ขอสัก 2,000M แล้วกันพวกกุลิตเวอาร์มัตติอุสอะไรพวกนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกันมา ก็ขอสัก 2,000M นะต้องบอกว่าดวงผมไม่ค่อยมีด้วยนะ ไป เมาส์หายแล้วปล่อยฮะ เมาส์หายแล้วปล่อยปล่อย โอ้โห โอ้โห ตอยคอปอ่ะตอยคอป นี่โอ้โห 600M ให้ตายเถอะ โอเค ไปครับ โอเคเราก็ได้มาตามนี้นะครับผมทั้งแพ็คCP หรือว่ากัปตันเพลเยอร์ที่เป็น Silver นะแล้วก็แพ็คเรอัลมาดริดโอเคเดี๋ยวเราเปิดแพ็คเรอัลมาดริดกันก่อน ไปรัวๆแล้วผมแพ็คเรอัลมาดริด ลูคัสวาสเกส โอ้โหลูคัสวาสเกสออกไปไม่มีอะไรเลยครับผมแพ็คยูฟ่า มาเซโลคาเซมิโลโลโลเหมือนกันไป top 300คงยังไม่มีอะไรมากครับผม top 300เนาะรัวๆไปเลย4 ล้านลอล่าใครวะ โอ้22 ล้านลูคัสเลว่า3 ล้านครับผม มูลูเมลูเมลู ใบเดียวเท่านั้น let's go นี่ไงเปาโลฟอนเต้ 188M นี่ขนาดแพ็ค Silver นะบอกเลย มากันที่ top 100ครับผมอย่างน้อยต้องแสงม่วงอ่ะดูแล้วไป
Uh-huh, this my all the girls stomp your feet like this.
ฟิลิปโปอินซากิ
Been round that track, so it's not just gonna happen.
359M โอ้โหทำไม ID ผมเปิดแพ็คโกนะ ยังไม่ได้ขนาดนี้เลย บอกเลยว่านี่แพ็ค Silver ทำไมมันได้ดีกว่าของผมอีก แพ็คนี้ เอาเรื่องแล้วผม เอาเรื่องจริงเดี๋ยวเราไปคำนวณครับโอเคแพ็ค Silver นะครับผมเดี๋ยวเรามาคำนวณกัน โอเคก็ประมาณ 580M ถือว่าคุ้มเลยนี่ขนาดแค่ 30,000 cash นะก็ไอแพ็ค Silver นี่ก็แพ็ค Silver ที่เป็นกัปตันเพลเยอร์นี่ถือว่าคุ้มมากเลยครับผมได้ประมาณ 550M เลย โอ้โหตอนแรกน้องเขาจะเอาแพ็คเรอัลมาดริดอยู่แล้ว ผมก็เลยแนะนำเป็นแพ็คนี้ดีกว่าโคตรคุ้มเลยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรามาตีบวกกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวเรามาตีบวกกันบ้างก็อันนี้ก็เป็น ID ของ น้องคิดพานุวัฒน์นะโอเคก็เดี๋ยวเรามาตีกันเลยก็จะเป็น โมราต้านะรู้สึกว่าตัวนี้มีแววว่าจะมาแมนยูเหมือนกันแต่แต้มไม่พอนะครับผมแต้มไม่พอโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยไป ก็สัก5ทีแล้วกันนะอัลบาโลมันเอาว่าอัลบาโลโมราต้าหรือเปล่าชื่อมันไม่แน่ใจ เอากี่ทีแล้ววะ1ไปละไป2ผมหวังว่าจะติดนะ3 4 5อ้าวเฮ้ย5แล้วนี่หว่าอีกทีนึงอีกทีนึง ไป โมราต้า บวก7มาไหม มา โอ้โหดูไม่จืดครับผม อัลวาโรโมราต้า บวก1บวก5คืนก็ยังดีวะเกม3ละ อีก4โอ้โห แปลกมากเลยเดี๋ยวนี้กู้คืนเนี่ยเวลาสมมุติเราเอา6มาบวกกับ4มันจะกู้คืนได้บวก4ตลอด ก็คือแบบเอา6บวกกับ2ก็กู้คืนได้บวก2โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้แหละสั้นๆเนาะถ้าหากชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม ในการทำคลิปต่อๆไปโอเคฝากอย่าลืมไปกดถูกใจแฟนเพจด้วยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม บายฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า